คอนเซปต์ของร้านกะเพราออกแบบได้ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกวัตถุดิบส่วนผสม ระดับความเผ็ดไม่ใส่พริก เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง เผ็ดมาก เป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็มีขนาด เอ็กซ์ แอล ค่ะ เป็นประมาณ แปดท่าน สั่งตามพี่ไม่ดีให้กระด้ง สวัสดีค่ะ พี่ไผ่นะคะ จากร้านกะเพรากระด้งบ้านฉันค่ะ ของเราเป็นร้านกะเพราคือเป็นร้านอาหาร เป็นเมนูที่หาทานได้ง่าย เหมาะสำหรับทุกคนทุกวัยค่ะ พี่ก็จะเน้นในเรื่องของตัวบรรจุภัณฑ์ที่เอาไว้ใส่อาหารที่มันเป็นกระด้งคือเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านด้วยค่ะ ตัวอาหารก็ไม่ใช่มีแค่ที่เป็นกะเพราอย่างเดียวนะคะ ก็ยังมีเมนูที่หลากหลายให้ให้เลือกทานได้ คอนเซ็ปต์ของร้านก็จะเป็นกะเพราออกแบบได้ ก็คือลูกค้าสามารถที่จะเลือกวัตถุดิบหรือส่วนผสมได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ เลือกระดับความเผ็ดไม่ใส่พริก เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง เผ็ดมาก แล้วก็จะมีให้เลือกของไซส์อาหารด้วย เป็นไซส์ S สำหรับหนึ่งท่าน ไซส์ M สำหรับสองท่าน ไซส์ L สี่ท่าน แล้วก็มีขนาด เอ็กซ์ แอล ค่ะ เป็นประมาณ แปดท่าน ไซส์ เอ็กซ์ แอล ที่ร้านมีแบบ challenge ด้วยนะคะ คือถ้าทานหมดภายใน สามสิบ นาทีทานฟรีได้เลยค่ะอ๋อ ตอนนี้มีใหญ่กว่า เอ็กซ์ แอล ค่ะ จะเป็นไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล นะคะ ประมาณ สามสิบสอง ท่าน ถ้าลูกค้าเลือกที่เป็น กะเพราหมูสับ อยากจะใส่ส่วนผสมที่เป็นวุ้นเส้น หรืออยากจะใส่ถั่วฝักยาวได้เลยค่ะ เลือกได้เลย นอกจากกะเพราก็จะมีเมนูอื่นที่เป็นผัดโหระพา พริกแกง พริกเผา คั่วกลิ้ง ผัดผงกะหรี่ แล้วก็กะเพราเรือนจำ แล้วก็มีผัดขี้เมา ผัดซีอิ๊วค่ะ ตอนนี้เพิ่มเมนูเข้ามาก็จะเป็นพวกยำแล้วแต่ มีก๋วยเตี๋ยว มีกาแฟให้ลูกค้าได้เลือกได้ครบทุกอย่าง ของหวานมีค่ะ ก็จะเป็นพวกเค้ก ลูกตาลลอยแก้ว พุดดิ้งมะพร้าวนมสด ก็ตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นกับของ LINE MAN อยู่นะคะ เป็นโปรโมชั่นกะเพราไซส์ S เป็นกะเพรามั่วคู่กับต้มจืด แล้วก็มีน้ำตะไคร้ใบเตยด้วยนะคะ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ร้านเรามีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดบริการทุกวันค่ะ กะเพรากระด้งบ้านฉันมีทั้งหมด สาม สาขานะคะ มีที่สาขาสวนดอก สาขาหางดง และสาขาริมน้ำปิงค่ะ สามารถสั่งผ่าน ไลน์แมน ได้ทุกสาขานะคะ ให้ ไลน์แมน เป็นผู้ช่วยเบอร์หนึ่งนะคะ